สวัสดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox ในแบบ อีเวด และเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อ Roblox เพราะวันนี้ฉันจะกลับมาจุกผีกันอีกครั้งหนึ่งจะกลับมาจุกแบบเรามีภารกิจแต่ละคนคือ mission ของเราวันนี้ก็คือ not die และเรามีของลับมาด้วยทุกคนไม่ใช่ของลับนะทุกคนมันไม่ใช่ของลับหรอกมันแค่เครื่องแต่งกายนะคะทุกคนงั้นถ้าก่อนจะไปดูรีบกดไลค์ and กดแชร์ and กด subscribe ให้มีด้วยนะแกไปดูกันเลย let's go ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้มาอยู่ในแบบทะเลทรายตามที่หวังแล้ว แล้วมาคำคมวันนี้จะอย่าพูดมากปากดีหาเรื่องตายค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคำคมวันนี้นะคะ แนะนำว่าอย่าไปพูดใส่เพื่อนค่ะอย่าเพื่อนเขาจะด่าเรา มาดูกันดีกว่า ว้าว ลาวสตาร์ วู้ฮู้ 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 ซาวาโร อ๋อ มาจุ๊บว่า360องศาโอ๊ยปวดหัว คือตอนเด็กคนเหมือนแม่แบบ หยุดดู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 ซิโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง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  แรงเนี่ย ว้าวยากแบบลอยนะคะทุกคน โอ้ยเราได้ทำการกระโดดข้ามเล็กว่าโอ้โหโอ้โหเกินเกินมันเกิน เกินไปแล้ว ฮูล่ะซาวาโร อ่ะ โอเคเขาบอกทีบายไปแล้วนะคะก็คือ thank you นั่นเอง no problem ได้สิ่งนี้มาจากลาซาดาตามนี้นะคะเราน่าจะแอปฟ้าแอปน้ำเงิน ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่น่าจะแอปฟ้าป่ะ เขาจะชิลอยู่นะช่วงนี้เราจะไปรักษาตำแหน่งที่หนึ่งนะคน ว้าว เมาส์มันหมุนผิดหยุดทุรหยุดตุงตุงซากุระ แล้วก็มีคนกำลัง มันกับรถบัมนะคะทุกคนก็จะเล่นหลังเบลน เฮ้ย ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าแล้วจะเอาไฟฉายมันทำไมวะ ไปช่วยเพื่อนก่อนทุกคน ว้าว เข้าไม่ได้ทุกคนแล้วก็ติดด้วยนะคะเนี่ย แกกล้าหัวเราะเหรอ เยอะเกิน เช็คหลังว้าว ก็จะไม่ชุบได้เลยปะชุบไปเลยแหละ โอเค ชุบไปหนึ่งนะทุกคนต่อไป มันมาอีกแล้วไอ้ตุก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 เหรอ อ๋อ นาเพนยาฮาจิชิชิวาวาว้าว โอ้ยฉันตายแล้ว อย่าปากดี ไม่ใช่สิ อย่าปากดีหาเรื่องตาย
A few moments later.
จริงนะแต่ผิดก็ผิดอะค่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยเกินไปเกินไปเกินไป ไอ้ข้างหลังก็เกินไปแล้วก็คุณตัดหน้ารถอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวโดนรถชนตายเนี่ยเกินไปอีเวคครั้งเนี้ย อีเน่า <laughs> แล้วทุกคนพูดเล่นเฮ้ยคิวรีไวรีไวรีไว ทันทุกคนเรารีไวตอนนี้พอดีนะทุกคน happy ที่หนึ่งเหอะที่หนึ่งที่สองที่สามต้อง top three เนี่ยที่สอง ว้าอย่างนั้นก็ดีเลยเว้ย อีก30วินะคะคนมันจะเลิกเดี๋ยวนี่เราขอไปดูเมนูแป๊บนึงนะ วันนี้เดี๋ยวจะมาดูร้านค้าวันนี้นะคะทุกคนก็คือในเอริช็อปโว้ยเฮ้ยอย่านะ เอามาทำไมอ่ะ แต่น่าจะใช้ดีทุกคนเอามา อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ดีทุกคนแต่ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวเราไปดูของกันนะคะทุกคน ไหนอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ character วะน่าเป็น emote ปะไม่รู้ อันนี้มั่ว เอาแล้ว เดี๋ยวนะทุกคนไปซื้ออะไรมา เราซื้ออะไรมา ถามก่อนเราซื้ออะไรมานะแทมโพลีนใช่ไหมซื้อมาทำไม
2,000 years later.
มันเป็น item skin bro งั้นเดี๋ยวเราต้องหา item skin ก่อนทุกคน โอ้ย จะบ้าตาย เนี่ยจำ80 บาท ซื้อมาสองสามอัน ไม่รู้เพราะอยากใส่สามอันนะคะทุกคน My inventory อ๋อ เกินไป ไม่ดิมันต้องกดโหลดเอาปะใช่ไหม ไม่รู้ แทมโพลีน skin อ่ะพี่หนูอยากได้ skin อื่นอ่ะ พี่ใช้ skin อะไรอ่ะ เดี๋ยวหา skin ก่อนทุกคน skin bro I don't know ใช้ skin ยังไงคะ ขอโทษ คือยอมรับค่ะหนูโง่แต่หนูไม่รู้ใช้ skin ยังไงคะ วอนผู้รู้ทุกคนมาคอมเมนต์บอกมาดีนะทุกคน ใช้ skin เนี่ย เหมือนฉันจะรู้แล้วนะ Hi Hi โอเคทุกคน ตอนนี้หนูหายโง่แล้วค่ะ แต่ว่า อุ้ยทุกคนเพิ่งรู้ว่ามีอันนี้ด้วยอ่ะ โคตรเท่ skin โคล่าเป็นแบรนด์ทุกคนเริ่มดีกว่า เดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะคะ มาแล้วไหนมาดูแทรมโพลีนของมีหน่อยสิ มาอ่ะไม่ใช่ดิไม่ใช่อันนี้ มันคืออะไรวะ อ๋อ กดอันนี้ เอาไฟฉายออกไป นี่ทุกคนมาดู jump pad ของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยวางตรงนี้หาที่วางก่อน เราจะ อุ้ย ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้เลยไม่เน่า ว้าว อุ้ย คุณพี่คะพี่เกียร์ฟ้าเปิดมาตรงไหนคะหนูไม่เห็นเลยค่ะ อยู่ก็แบบเพลงนี้เลยอะเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่ ฉันมันหวั่นมันไหว ถ้าที่จะนานๆทีจะมี skin item ดีๆนะคะทุกคน เราต้องรีบซื้อ ตอนนี้เรากำลังถูกลูฟี่เกียวไฟวิ่งไล่ตามว้าวโอ้ยมีใครมารู้เรื่องดาบพิฆาตอสูรมายังฉันไม่รู้เอาแล้วเขาไปแล้วเพื่อ โดนเหลี่ยมนะคะทุกคนตายปะเนี่ย ถ้าตายคือรู้สึกผิด แต่ไม่ขอโทษเหรอเล่น พี่คะอ้าวหนูพิมพ์ไม่ได้ค่ะพี่หนูขอโทษนะคะหนูพิมพ์ไม่ได้ทุกคนบอกกดพิมพ์ไม่ได้อะ มา เอ้ยโอ้ย ว้าว What are you doing? Wow, you stalk me. You stalk me. ไม่ดีเลยนะคุณเนี่ยคุณจะตามหลังคนอื่นได้ไหมคะคนร้องนะคะ คือการที่หนูรู้ค่ะหนูอยากจุกใช่หนูอยากจุกค่ะแต่ว่าคุณพี่ต้องรู้ด้วยนะคะว่าตอนนั้นความสามารถหนูมีพอหรือเปล่าที่จะจุกค่ะขอบคุณค่ะ ได้อันดับ7นะคนไม่แปลกอีกสักตานะคะทุกคนเพราะว่าอยากเล่นอีก เหมือนว่าจะเป็นรูปพิเศษป่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะคมวันนี้ขอเสนอคำว่าอย่าพูดมากปากดีหาเรื่องตายค่ะขอบคุณค่ะถามจริง bro I hate this special เรา I hate this before ทุกคนทรมานมาก นี่สิ่งที่ทรมานที่สุดในชีวิตนะคะทุกคน bro โอ้ยเอาไอ้ทะลุ bro เออทุกคนอ๋อคนก่อนรู้ตัวเองเจ็บตัวอะไรวะน่ะ ไปดีกว่าบุญใช้ bumper นะคะทุกคนเราจะขับรถบัม กว่าจะขับถึงนี่เราโดนฆ่าตายพอดีเนี่ย ว้าวมันสั่นแล้วมันสั่นอ่ะเอ้า ฮะ มาจากไหนมาจากไหนคะ ถ้าช่างมันค่ะทุกคนก็จะบอกว่า มันก็เกินไป ว้าวเจ้าหัวลอยฟ้าแบบ คุณพี่คะจะพาฉันไปไหนแล้วคะอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่ค่ะ ปั๊บปะดาปั๊บปะดาปั๊บเอ้ย เฮ้ยเป็นคนอย่างเงี้ย Jingle bell Jingle bell Jingle bell rock Jingle bell โอ้ยกัดลิ้นตัวเองไม่ได้เลยอ๋อ วางแต้มโดดแป๊มโดดได้ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊มอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะเต้นอ่ะ ฮะ ฮะ หนูไม่ได้เต้นค่ะพี่หนูจะมาเป็นโดดอ้าวผิดอะไรอ่ะ ผิดอะไรคะ ขอโทษนะคะหนูแค่หนูจะมาเป็นโดดหนูผิดแล้วเหรอคะค่ะขอบคุณค่ะ แบดโอ้ยตัวเน่า ขอให้แฟนคลับของเจ้าตัวนี้ด้วยอ้าว หายไปในร่องรอยแล้วตัวนี้นะคะทุกคน คือเราไม่ได้จะบูลลี่นะแต่ว่า ทุกคนดูสีมันดิ สีเหมือนลูกชิ้นอ่ะ อ่ะเรียกใหม่น้องลูกชิ้น ค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยอันนี้น่าเหมือนพักฟรีเลย ทุกคนเรามีคนมาพายเรือด้วยอะ น่าจะไปแคมป์กันนะคะทุกคนไปแคมป์ไม่ อย่าคิดเป็นแคมป์แบบแคมป์เฝ้าปืนนะไม่ใช่หมายถึงแคมป์เฝ้าปืนใน Murder ไม่ใช่เด้ออย่าถึงจะไปแคมป์ตรงนี้ แต่เราจะไม่คนอย่างนั้นเขาเดี๋ยวเขาจะเบื่อ ว้าวเอ้าหายไปแล้วว่าแต่จะมาช่วยเอ้าอะไรวะ ทุกคนตอนนี้เราต้องดูนะคะว่ามีคน down หรือเปล่า มีคน down แค่คนเดียว แล้วเขาก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่า แต่ฉันเนี่ยจะ down แล้ว down ครั้งนี้คือฉันตายเลยนะ ไปช่วยเขาดีกว่าทุกคนว้าวเฮ้ยช่วยด้ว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 ยไม่ยอมมีคนผิดอีมาโคล่าโคล่าเร็ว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  โคล่า สะเอาเขาอยู่ทางไกล แล้วถามจริงโคล่ามีแค่นี้ถามจริง bro bro โคล่ามีแค่นี้ bro mission complete ไม่ช่วยใครเลยแต่ล้ม อ้ายเหนื่อย โอเคมันไม่ค่อยทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะชอบกันมาชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไปเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายโอ้